สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่ผมกุล Channel ซึ่งคลิปในในวันนี้เนี่ย ผมจะมาไต่ rank สี่สี่ให้ถึงแดงนะ ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะครับทุกคนไปเจอในเกมกันเลย ทุกคนครับแล้วก็ได้มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราแบบไปแล้วกันเลยไป อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเกมผมได้ทำการเบาเสียงเกม เพื่อเป็นการได้ยินเสียงผมแบบเต็มพิกัดนะครับทุกคน ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งพอดีว่าไม่ค่อยได้เล่นแรงอะ เออ แตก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  เมื่อกี้กับปลายแต่รอดมาได้นะ ก็รับประกันไม่ได้นี่ เอานี้ โอ้ย แตกแตกแตก แตกสอง เฮ้ย แตกหนึ่ง ก่อนอื่นเราต้องปั๊มยาก่อนนะทุกคน เราต้องปั๊มยาก่อน เดี๋ยวเราตุย ตุยเย่ ตุยเย่นี่ตุยเย่นี่ คนตัวสุดท้ายอยู่ไหนนี่เล็กตัวเล็กนี่ ก็คนมันแบก ทีมอะเกสองคิวไอ้ใครกดหน้าบึ้งวะ ถ้าใครอยากให้ผมทำ อี พี สองคลิปนี้คนกดไลค์ถึงยี่สิบไลค์นะเดี๋ยวผมมาทำต่อ อี พี สองนะนะทุกคน ผมขอแค่ยี่สิบไลค์พอเดี๋ยวผมมาทำต่อเลย อี พี สอง อันนี้คือปืนโปรดของผมเลยนะคือปืนที่ผมชอบ ถึงผมจะไม่มี skin แต่ผมก็ชอบนะแต่อันนี้เป็น skin จากนี่ไง ใครวะเนี่ยไอ้ ชิบหายแล้วตอนก่อนเพื่อนเราแบบตุยตุยกันไปเปล่า เออไอ้เก็บตุย ชิบละโทษชิบละ ผมเนี่ยเก็บตุย ที่แปดผมไม่ได้ประมาณมาเลยอะก็มาตรงนี้ ฟังฟังประตูเขาแป๊บสอง เขาแป๊บสองเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันมีตรงไหนอ่ะ ขอขออนุญาตดู อ๋อ ขอโทษทีนะทุกคนพอดีว่าผมประมาทไปนิดหน่อยนะ กดไลค์ให้เขาหน่อย เดี๋ยวตัดไปตาที่สองกันเลย มาทุกคนตาที่สองกันเลยเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนผมเบอร์สามไปคักๆซึ่งผมผมเจอมันนะ เฮ้ยทุกคนเอ้ยมันเติมเอ้ยเอาของมาจากไหน เขาเติมเปิดทำไมเนี่ยเขาใส่ชุดฟรี ผมอาจจะพูดเบานิดหน่อยก็ต้องขอโทษด้วย นี่มันตั้งไอ้บอลไม่ติด ผมตั้งไอ้บอลไม่ติดเมื่อกี้โคตรอับอายเลยทุกคน sorry sorry นมหวานเหรอคนนี้ก็ตึงใช้ได้ คนนี้เติม เติม ทุกคนเบอร์สามฟังผมเติม ฝั่งมันคนที่สามเติม ฝั่งมันเติมหนึ่งฝั่งผมเติมสอง หรือว่าเบอร์สามเราจะแพ้ตัวแบกหกคิวแต่ผมเมื่อกี้สองคิวนะ เออ เดี๋ยวตับตาสามเลยเลโก้ มาทุกคนตาที่สามกันเลยตาเมื่อกี้แพ้นะ คือผมไม่น่าประมาทเลยอะคือแบบ แองไงแองไงผมนี่ในแอคแบบอยากเดินแบบอยากวิ่งไปใส่อะ อี พี สองมาแน่แค่คลิปนี้ถึงยี่สิบไลค์ นะจ๊ะทุกคน คือผมเนี่ยเอ้ย คนทุกคนครับผมโดนล้อม ทุกคนชิบแล้ว ผมโดนล้อม ผมไม่ได้ประมาทมันเลย คือคิดว่าผมก็ตายแต่ผมก็ลงไม่ได้เพราะไอวอลช่วยนิดหน่อยนะ แบบพระเจ้าจอร์จ ทุกคนสามหนึ่ง ผมยังไม่เคยสู้สามหนึ่งมาก่อนเลยอะ ผมทำเต็มที่แล้วนะทุกคน ก็ครับเดี๋ยวตัดไปตอนที่ ที่ผมเหลือน้อยกัน เดี๋ยวคลิปไม่จะยาวนะ ตอนนี้ก็กลางเกมนะ เฮ้ยชิปปูทุกคนทุกคนอุ้ย ชิปอ่ะชิปแล้วชิปทุกคนครับชิปแล้ว ไอ้แม่ย้อยเฮ้ย ไม่รอดว่ะทุกคนผมขอโทษด้วย ไม่น่ารอดนะ เดี๋ยวตัดไปเกมที่ เอออันนี้เกมที่เท่าไหร่วะ งั้นเดี๋ยวก็ตัดเลยกัน คนผมไม่รอดอ่ะแพ้นะ ทุกคนครับฝั่งมันนำไปสามฝั่งผม ตามอยู่สองนะฝั่งมันได้สามคะแนนแล้วฝั่งผมได้แค่สองนะ เดี๋ยวผมตั้งใจเล่นเกมนะทุกคน เพื่อน ทุกคนแบบ เบอร์หนึ่งมันได้แค่หนึ่งคิวอะ เฮ้ยเบอร์หนึ่งมานี่เพื่อนเอ้ยเบอร์หนึ่ง ผมไปแล้วเบอร์หนึ่งมาเดินหนีออกไปเองนะทุกคน ผมไม่เกี่ยวนะ ชิบหายแล้วทุกคนจะแพ้ไหมเนี่ยอย่างน้อยเหลือแค่เบอร์สามกับเบอร์สิบก็พอนะ เพราะเบอร์สามแบบ เจ็ดคิววิเบอร์สามเขาไม่แบบไม่ได้เก่งเซลล์มั้ง ชิบหายละ ผมไม่มีไอวอลดิ ทุกคนจะแพ้ไหมนี่ ไอ้บ้าหมดสามมันเหลือสามคนอ่ะ ชิบละ ทุกคนผมไม่รอดอ่ะ ต้องนะครับ อี พี นี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย